สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดอกไก่ยอพริกไทยดำนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ มาเบิ่งค่ะว่าส่วนผสมของเราจะมีหยังแน่นะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดแบบง่ายๆนะคะ โดยที่บ่ต้องใส่ใบตองก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋าคนที่อยู่เมืองนอกเนาะหาใบตองยากนะคะเราก็สามารถดัดแปลงเอานะคะ ใส่อย่างอื่นห่อแทนใบตองก็ได้กินนะคะ พี่น้องบ่จำเป็นต้องรอใบตองนะคะบ่จำเป็นต้องว่ามีแต่ใบตองถึงจะได้กินนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะเราก็สามารถดัดแปลงเฮ็ดได้กินคือกันค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ส่วนผสมของเราก็คือเนื้ออกไก่นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เนื้ออกไก่โลนึงค่ะ พี่น้องจ๋าเฮาสับนะคะสับให้ละเอียดแล้วก็เอามาตำค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าบ่มีเครื่องปั่นเนาะผู้ใดมีเครื่องปั่นก็ใส่ปั่นเอาก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะมีแป้งมันนะคะ พี่น้องจ๋าแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า2ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสค่ะหรือว่ารสดีนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เป็นผงฟูนะคะ พี่น้องจ๋า ผงฟูซองหนึ่งนะคะข้างซองนะคะ เขาจะเขียนว่า16 กรัมค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ นี่ค่ะข้างซองเขาเขียนว่า16 กรัมนะคะเขาก็จะใส่ซองหนึ่งเลยนะคะ พี่น้องจ๋าผงฟูนะคะ เสร็จแล้วมีผงกระเทียมนะคะ ผู้ใดบ่มีผงกระเทียมก็ใส่กระเทียมสดเข้ามาตำก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีพริกไทยนะคะ อันนี้เป็นพริกไทยดำที่ว่าเขารวมพริกไทยขาวนะคะ แล้วก็ผสมอย่างอื่นน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เขาก็ตำให้ละเอียดค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ แต่ว่าผู้ใดมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็อันนี้ก็ดีไซน์เอานะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีน้ำเย็นจัดค่ะพี่น้องจ๋าแก้วหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นเกลือนะคะเราจะใส่เกลือน้ำนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ เอาเนื้ออกไก่ใส่ภาชนะที่เขาจะใส่ข้นค่ะ เพราะว่าเราบ่มีเครื่องปั่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะ ก็มีพริกไทยค่ะช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ สำหรับความละเอียดของพริกไทยนะคะ ผู้ใดมักละเอียดน้อยละเอียดหลายก็ดีไซน์เลยค่ะ จัดไปเลยนะคะ แต่ว่าของเฮาคือแบบว่าเฮาอยากกินหมูยออกไก่ที่แบบว่า เห็นเม็ดพริกไทยดำนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ ผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องจ๋า ผงฟูค่ะซองหนึ่งนะคะ หรือ16 กรัมนะคะ เขียนตามข้างซองค่ะ แป้งมันหรือ แป้งข้าวโพดนะคะ พี่น้องจ๋า2ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วผงกระเทียมค่ะพี่น้องจ๋า กะเอากับประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะพี่น้อง
Ja.
น้ำตาลทรายค่ะช้อนชาหนึ่งนะคะ เขาสิใส่เกลือจักครึ่งช้อนชากับพ่อค่ะพี่น้อง ย่านเขาเค็มนะคะ น้ำเย็นค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาทยอยเทลงไปนะคะเขาจะเทลงไปจักครึ่งแก้วก่อนค่ะ สำหรับรสชาตินะคะผู้ใดอยากใส่อย่างอื่นปรุงอย่างอื่นเพิ่มอีกก็ได้นะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ของเขาก็มีแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วเขาก็จะมาคั่นเลยนะคะ เขาจะมาคั่นในส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิใส่น้ำแข็งจะเติมก้อนน้ำแข็งเข้าไปจัก 2-3 ก้อนนะคะ เขาคอยเติมน้ำแข็งลงไปน้ำนะคะระวังนี่ค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้ำแข็งเข้าไปจะค่อยๆละลายไปนะคะ สังเกตว่าเนื้ออกไก่ของเขาจะเริ่มเด้งๆแล้วนะคะพี่น้องจ๋า จะเริ่มเหนียวแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เขาคั่นได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะหาภาชนะมาใส่นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่ ฟิตไว้นะคะจักชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าหรือ45 นาทีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็หากระดาษมาห่อค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเข้าช่องฟิตไว้นะคะพี่น้องจ๋าประมาณ45 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพี่น้องจ๋าครบเวลาแล้วนะคะที่เขาแช่ไว้ในฟิตชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขาจะมาเอาออกแล้วก็เอามาคั่นต่ออีกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเราจะนวดต่ออีกจัก5 นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้ออกไก่ของเราขึ้นฟูค่ะ หอมมากๆค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันหนึ่งหอมแล้วค่ะพี่น้องจ๋าหอมหอม เฮาแช่ฟรีซให้เขาเย็นจัดนะคะพี่น้องจ๋า อย่าให้เขาขนาดเย็นมาต้องเป็นน้ำแข็งนะคะ อันนี้คือเย็นจัดค่ะพี่น้อง โอเคค่ะเฮาคั่น5 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปั่นห่อค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เฮาตัดกระดาษฟอยล์ไปห่อแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะมาปั่นเนื้ออกไก่ของเฮานะคะ เอาไปห่อค่ะ ผู้ใดมีใบตองก็ใส่ใบตองนะคะเพื่อความหอมค่ะพี่น้องจ๋าจะได้เพิ่มความหอมให้ อกไก่ยอพริกไทยดำของเฮานะคะพี่น้องจ๋าเขาจะได้มีกลิ่นหอมของใบตองเวลาเฮานึ่งนะคะ นี่แต่สำหรับอยู่เมืองนอกนะคะเฮาบ่มีนะคะ เฮาก็ดัดแปลงเอาค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เฮาเอามือไปจุ่มน้ำก่อนนะคะเพื่อบ่ให้ไก่เขาติดมือเฮาค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ถุงมือบ่ถนัดเฮาก็ถอดถุงมือออกค่ะเวลาเฮาปั่นนะคะ นี่ ประมาณนี้เขาก็ห่อค่ะพี่น้องจ๋านะคะ เสร็จแล้วเขาก็จับแบบนี้นะคะ กับบิดค่ะ นี่ ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ได้หาอันพอดีค่ะพี่น้องจ๋า อันสุดท้ายก็สิใหญ่แน่กว่าหมู่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเฮาห่อเสร็จแล้วได้หาอันค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อนะคะ เอาไปนึ่งค่ะ เราจะใช้เวลานึ่ง 20-30 นาทีนะคะพี่น้องจ๋า เราจะบ่ซ้อนกันนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวย่านไก่ยอพริกไทยดำของเราแตกนะคะพี่น้องจ๋าเราจะใส่เป็นสองชั้นนะคะ ในระหว่างนี้เราก็ตั้งหม้อให้เดือดเลยค่ะพี่น้อง ก็ว่าให้หม้อเดือดนะคะเดี๋ยวเราเอาซึ้งหนึ่งมาใส่ค่ะพี่น้องนี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าฮ้อนขึ้นขนาดนี้แล้วนะคะหม้อเดือดนะคะ เฉลี่ยเขาเบาไฟเลยค่ะพี่น้องจ๋าเขาจะใส่ไฟอ่อนในการนึ่งนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าฝาหม้อของเขาบ่มีรูแบบนี้นะคะบ่มีรูระบายอากาศเขาสามารถแย้มฝาหม้อน้อยๆนึงแบบนี้ได้นะคะ เพื่อบ่ให้ความดันของเขาดันไก่ยอของเขาแตกนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยนะคะแต่สำหรับของเขาคือว่าเขามีรูอยู่ฝาหม้อนะคะก็สามารถปิดแบบนี้ได้เลยนะคะเขาจะนึ่งประมาณ 20-30 นาทีนะคะพี่น้องจ๋าหรือกะประมาณว่าให้อกไก่ยอพริกไทยดำของเขาสุกนะคะ อันนี้เขานึ่งปิดไฟแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ฝาหม้อเย็นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตโตนะคะรอให้เขาเย็นค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะมาเปิดเบิ่ง อกไก่ยอพริกไทยดำของเขานะคะ
Anders Ja. Ah, so, weil das jetzt so
อันนี้
das ähnlich, ja.
แตกค่ะพี่น้อง อาจจะหมุนกระดาษแบบว่าแน่นเกินไปนะคะ
I did me.
เขายังห่อนอยู่นะคะแต่ว่าน้องเล็กเพิ่นอยากกินค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยแบบว่าเอามาแกะเลยนะคะ
Ron, mommy, no, no, no.
ร้อนลูก หอมหอมค่ะพี่น้อง มันร้อนไหมจ๋าก็จับไม่ถนัดนะลูกมันร้อน
หมดแล้วมามี
อื
Qualität.
ม ว้า
Und dann haben wir danach.
ว เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนเขียง อันนี้มันร้อน
Ja, weil du musst 62 sein und 40 Jahre alt.
กินมาม่
หอมมากๆค่ะ
กินมาม่กินกินมาม่กินกิน
มันร้อนอยู่ลูก อ่ะ
เป่าเป่าเป่า เป่าเป่ามาม่
เดี๋ยวแม่จะเอาซ่อมให้
ขอโทษมาม่ขอโทษ
Aber dort bei den Freiburgs, die denken
ขอโทษมาม่ถอย
bei 540 habe ich da was.
ถ้วย อ่ะ
Mhm.
Ouch.
จะยืมซ่อมได้ไหม
Schon
是妈妈，是叫妈妈，是妈妈呢，是妈妈呢。
25 wäre
มันร้อนนะลูก
Weil 25 ist ja bei mir, da wäre ich 62.
เด็ก
อกไก่พริกไทยดำ
哎呀，อันนี้
Ich 40 Jahre, ich bin ja mal 40 Jahre.
อันนี้ คำ ว่าจะ
โอเคค่ะพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วนะคะอกไก่ยอพริกไทยดำของเรานะคะ มาซิมกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าว่ารสชาติของเราจะเป็นจังไดนะคะ นี่นะคะ เขากระเด้งดีอยู่นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาชิมรสชาติค่ะพี่น้องนี่นะคะ รสชาติเข้มข้นมากค่ะพี่น้องจ๋า สูตรนี้ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับผู้ใดที่บ่กินเผ็ดนะคะ ให้ลดพริกไทยดำลงค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักรสจัดจ้านนะคะ เฮ็ดตามสูตรนี้ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า รสชาติอกไก่ยอพริกไทยดำของเราจะเข้มข้นเลยนะคะ เอาไปกินก็ส้มตำหรือเอาไปย่ำก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋าหรือเฮ็ดน้ำจิ้มก็ได้นะคะพี่น้อง ขอบอกว่าแซ่บมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะ